มีโยกมีขยับด้วยนะ
นี่
ขยับด้วยนะ
เข้าจังหวะนะ
ได้นะ
ป้าเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา
ยาหอมหน่อยไหม
สิ่งของจำเป็นทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้
มาแล้วแดนเซอร์มาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
อ่ะเต้นเลยลูก
เดี๋ยวเหนื่อย
ให้นี่ลูก อ่ะเต้นลูกเคสเต้น เคสน่าเครียดเหรอลูก เคสน่าเครียด เคสน่าเครียด อ่ะเคสเต้นลูก
แหม ได้มูดจริงๆนะเนี่ย
ลมที่มีอารมณ์ด้วยนะ ตาไป
อืมเนี่ยกำลังลีดลีดกีตาร์อยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเรียนเปียโนนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเรียนแล้ว
นิ้วยังไม่ได้เท่าไหร่
จะเอาไปแบบไอ้
สามขวบสี่
ใช่ต้องสามขวบอะสามขวบเริ่มเรียนได้ แต่ว่าพ่อหรือว่าผู้ปกครองต้องเรียนด้วย
อ๋อ
ใช่ ตรงยามา
แปลว่าโจต้องเล่นด้วย
ได้ไหม
วิดีโอที่พ่อเขาถ่ายไปน่ะ โจอ่ะ
โอ๊ย ไอ้ ไอ้ขอบคุณครับเออขอบคุณครับยังเนี่ยฮะโอ้
เทปเทป